สาวสาว
ซื้อไปให้ใครบ้างครับซื้อไปให้ใครบ้างครับ
ซื้อให้พี่ผมครับพี่ผม
ทุ่มทุ่มเทมากเลยครับ
นี่ครับ
มีมีใครบ้างครับจะบอกชื่อได้ไหมครับ
มีคนเก่า คนเก่า คนเก่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
คนเก่า คนเก่า
มี
คนเก่า คนเก่า คนเก่า
อ้าววันนี้ไม่มีเวรสดเหรอคะ
มีอะไรจะบอกน้องมสามพี่มหกไหมครับ
อ่าขอให้น้องจบกันแล้วก็โชคดีกันทุกคนนะคะ แกรอด้วย
รู้สึกไงครับวันวันสุดท้ายรู้สึกไงครับ
ปวดหัวมากเลยค่ะปวดหัวมาก
รู้สึกไงครับพี่จะจบแล้ว
รู้สึกดีรู้สึกดีหนูจะได้มองเรียนคนเดียว
มีอะไรจะบอกน้องมสามพี่มหกไหมครับ
มีค่ะ แต่ว่าหนูโสดนะคะ แล้วก็สวยที่สุด แล้วก็จ
มีอะไรจะบอกพี่มพี่มพี่มมหกน้องมสาม
ำอ่าก็ไม่มีอะไรมากค่ะ หิวข้าวเฉยๆ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกยังไงครับวันสุดท้ายแล้วรู้สึกยังไง
เออรู้สึกไวมากครับ โอ้โคตรไวแล้ว
รวยชยชยพรรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ
วันสุดท้ายแล้วครับ
ตื่นตื่นเต้น
มีมีมีของอะไรไหมให้ครูครับ
มีหัวใจ
มีของขวัญอะไรไหมให้ครูครับ
ใช่
ผมมีใจ
ใจผม
<laughs> โอ้ชยาพรเนี่ยซื้อเยอะแยะไปหมด โอ้แล้วเลือกอันนี้ด้วยสมกับศิลปะจริงๆสีตรงข้าม
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้อันนี้เลือกอะไรไม่รู้
บ้าแล้วเขาไม่ได้หมายถึงมึง
ผมเป็นหวัดครับ
รู้สึกว่าจะได้มาอีกไหม
ได้ค่ะได้แน่นอนค่ะ
ไม่ได้ครับเพราะงานครบ
บ้าของครูยังไม่ส่งเลย
วันสุดท้ายก็หิวหมูกระทะนิดนึงครับ
คิดถึงเพื่อนไหมครับวันนี้
ไม่ครับ ยังยังยังไม่คิดถึงวันนี้พรุ่งคิดถึงพรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยคิดถึง
คิดถึงใบจบ คิดถึงใบจบไม่รู้จบ
สวัสดีครับท่านประธานสวัสดีครับ
ครับผม
มีมีอะไรจะบอกน้องมสามพี่มหกไหมครับวันนี้
ก็โชคดีนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ แล้วก็แยกย้ายกันไปเติบโตครับ
ไหมครับ
คิดถึงครับคิดถึงทุกคนครับ ผมแสบตา
นี่นะครับ มาก็สายครับ เวรไม่ทำนั่นครับดูครับ
รู้สึกยังไงครับวันสุดท้ายแล้วรู้สึกยังไงครับ
ตื่นเต้น
รู้สึกว่าจะได้มาอีกหรือเปล่า
ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ไปในทางที่ตัวเองชอบค่ะ อย่าลืมกันนะ ดูนี่นะเตรียมของมาให้ด้วยเนี่ย ไม่ได้นั่งไม่ได้นอนเลย ตามงานทั้งคืน ตีเกือบตีสาม
อ่าครูตีสองเอง
ไม่ได้แล้วครูแพ้หนู
โอ้โหมีมีอะไรจะบอกกับพี่มสามมหกไหมครับ
ไม่มีครับนอกจากคำว่าคิดถึง
นอกจากเขาคิดถึง เฮ้ยหล่อมากครับโอ้โหโคตรหล่อ รู้สึกยังไงครับจะจบแล้วครับลูกจันทร์พล
รู้สึกเศร้ามากค่ะ
รู้สึกว่าจะต้องมาอีกไหมครับ
มามามา
อยู่ที่นี่ต่อรู้สึกว่ารู้สึกว่าเสียใจเสียใจมาก
อ๋อเสียใจมาก
ปีหน้าก็ได้จะอยู่นี่
ยิ้มยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆ รู้สึกจะมาอีก
อย่ามาซูมนะ
ไม่ได้ซูมเลย
ไม่โอเคเพราะว่าต้องเปิดเหม่งไม่โอเคเลย ขอขอรองเท้าหน่อย
รูปปีใหม่ถอดแมส แปลกใจมาก
ใช่ครับ
อ๋อนึกนึกนึกว่าเอามาให้มาขาย
เยอะกว่าครับพวงอะไรครู
ให้ใครครับให้ใครครับ
อ๋อไม่บอกครับพี่แป้งให้พี่แป้ง
ให้เธอคนนั้นครับ
ใครอ่ะ
อันละยี่สิบ
คนในใจ
คนในใจ
ให้ให้ให้ใครที่ชนครับ
ให้ที่ชน
ก็คน
ที่ตาย
ลองซูมหน้ามันทัน ซูมซูมแต่เป็น
อุ้ยสวยมาก
เราจะมีช่วงช่วงหนึ่งให้เราไปแต่งหน้าทำผมเขียนคิ้วทาปากกี่นาทีคะ
อย่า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 
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ
พี่ฟุ๊กโคตรขี้แกล้งเลย
ก็
อุ้ยแล้วไม่มีคนแกล้งแล้วสิเศร้ามากเลยไม่มีใครแกล้งแล้ว
แต่ไปแกล้งเพื่อนที่ราชภัฏต่อไม่เป็นไร
ห้องน้ำเย็น
อ้ว อันอันนี้นะครับอคติกับห้องน้ำ
เรื่องจริง
อันนี้อคติกับห้องน้ำราชภัฏนะครับนี่ครับความเก็บกดสี่ปี
เปิดใจแล้วไปเข้าตึกอื่นดู
โอ้ย
บอกมีอะไรบอกเพื่อนหรือยังครับ
อ๋ออยากให้
รักเพื่อนยังบอกรักเพื่อนยัง
อ๋อรักทุกคนแล้วแต่สองคนนี้มากเป็นพิเศษ
แต่เว้ยแต่ผมแต่เพื่อนผมรักคนนี้มากสุดครับ
สวยสุดด้วยค่ะในห้อง
บอกรักเพื่อนยังครับ สุดท้ายแล้วบอกรักเพื่อนยังเดี๋ยวจะไม่ได้บอกรักเพื่อนแล้วต้องบอกรักเพื่อนก่อน
นั่นเย็นนี้ไปกินหมูกระทะที่บ้าน
เฮ้ยแซวคุณจิตานานนานผูกนานมาก
นี่นะครับ ผมว่า
นานผูกนานแซวฟิว
กำลังฟิวอยู่ รอแซวแล้วผูกก็นานเลยไม่ได้แซว
เฮ้ยหล่อมากคือหล่อจริง เฮ้ยคลิปนี้ยังไม่มีท่านรองประธาน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะ
หล่อมากหล่อมากเลย
วันนี้เป็นวันปัจฉิมนะครับ
จากคนแบบนี้ หล่อ
นี่ครับอยากเห็นตากล้องไหมครับอยากเห็นตากล้องไหมครับเดี๋ยวผมถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ตากล้องครับถ่ายตากล้องอ่า
พูดความรู้สึกหน่อยครับ
เออ
ดีมากเลยครับรู้สึก feel good มากก็
เป็นคนถือกล้องแต่กลัวกล้องอ่ะ
สวยขึ้น ทุกวันทุกวัน
น่าจะยากอะ
ขอให้เด็กๆ
น่าจะยากอะใช่
อ้อม
ครูขอคำขอที่
อ้อมสวยๆ
ไม่ครูขอครูขอเป็นคำขอที่เป็นไปได้ด้วยครับ
ใช่ แล้วเปล่าอ่ะ
แรงมาก
หมดแล้ว
สวัสดีครับ
เออครับผม
ไทยคลิปไหมครับ
ผมผมฮั่นเฮเอ้ยไม่ใช่ ครับผม
ขอขอสำเนียงสำเนียงเกาหลีหน่อยครับ
อ่าชู่ฉิงหลาย
แค่สำเนียงไม่ต้องมาเป็นภาษา
เออผมผมผมชื่อ จองกุกครับ
จองกุก
ใช่ครับ
กุ๊กกุ๊กครับ
กุ๊กกุ๊ก
ครับ
จองกุ๊กกับกุ๊กกุ๊กเป็นเพื่อนกัน
ใช่ครับวันนี้
พ่อลูกกันครับ ผมเป็น
ผมเป็นพ่อครับเอ้ยกูเสียงสำเนียงเหมือนไอ้ไอ้ไอ้
ไม้เมนเน่ครับ
สวัสดีครับผมไมแมนเตส
สวัสดีครับ
อย่าลืมกระทืบไหล่
เหมือนจัด
นี่จากท่านประธานเลยเนี่ยท่านประธานเปาแล้วก็ท่านประธาน
ลองลอง
อ๋อลอง
ประธานนี่ประธานนี่
ถึงแม้ว่ามันจะเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็ผมให้ด้วยใจครับ
ใช่ครับแล้วร้อนนะครับตอนนี้
สามสิบบาทสองอันกำไรสิบบาท
สามสิบบาทจ่ายไปแบงค์ร้อยทอนมาห้าสิบกำไรสิบบาทนะครับ
ขอบคุณครับ สักวันหนึ่งเราคงได้เจอกันครับ ถ้าประชิมถ้าประชิมทั่วไป
แต่ครูมาหาผมนะ
จริงๆ อาจจะอาจจะ
เป็นครูที่ตำแหน่งเดียวอะ
ไม่มั่นใจ
ดอกไม้ ดอกไม้ไหมจ๊ะ ซื้อดอกไม้ไหมจ๊ะ
อันอันนี้อันนี้ลง YouTube
อ้าวเหรอ
YouTube
ไม่อายค่ะ ไม่อาย ไม่อายค่ะเราซื้อดอกไม้ไหมจ๊ะช่วยป้าหน่อยลูก ช่วยป้าหน่อยลูก ช่วยป้าหน่อยช่อละยี่สิบลูก
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ช่อละยี่สิบป้าจะเอาไปซื้อยาแก้ไอลูก
ยี่สิบเหรอครับ
ใช่ค่ะถูกถูกแล้วนะ
แพง แพง
ป้าว่ามันถูกถ้าถ้าถ้าถูกกว่านี้ก็ให้ฟรีแล้วล่ะลูกเอ้ย
จริงจริงเก่ง
จริงเก่งได้ไหม
นักนักเรียนจบใหม่เหรอครับ
อ๋อจริงจริง
จริงจริง
จริง
โอ้
อย่างนี้ก็ได้เหรอ อย่างนี้
อ๋อจริง ๆคล้องไม่เป็น
จริงๆแบบนี้
ไม่ไม่ได้มามัดมัดปม
ใช่ไหม
มัดปมตรงนี้
อ๋อมัดผมผมเหรอ
อ่ะอันอันอันนี้ อันนี้อันนี้เป็นบรรยากาศบรรยาบรรยาบรรยากาศรอบๆวันนี้ผมใจฟู
เป็นอะไร เป็นคนใต้เหรอ
พูดใจ
จริงจริงนี่ โคเรีย
อะไรนะ
โคเรียโคเรีย
อ๋อ
โคโคลัมเบีย
โคลอมเบีย
วันนี้เจอกันบ่อยมาก
ว่าอะไรคุณจะกลับประเทศ
ผมผมชอบที่นี่ชอบโรงเรียนพจจ
ทำไมว่าอะไรคุณจะกลับประเทศ
จริง ๆ นะ ผมผมใจฟูมาอยู่ที่นี่จริงจริงๆวันวันนี้วันนี้ใจฟูมา เพราะว่าเราหลายๆคนมารวมตรงนี้ ผมผมชอบเวลาที่พวกเราช่วยกัน ช่วยกันทำมีใครเอาเต้าหู้ไหมเดี๋ยวผมไปซื้อเต้าหู้ มีอะไรจะพูดกับหมอหกไหมครับ
ก็ ยินดีกับพวกพี่ๆที่จบค่ะ แล้วก็ขอให้เข้าสู่รั้วมหาลัย แล้วก็ได้เจอเพื่อนที่ดีนะคะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีวันวันนี้วันนี้รู้สึกยังไง
รู้สึกว่าคุณเป็นอะไรอ่ะ
จริงๆผมชอบงานนี้มากๆ อยากคำผม
โอเคค่ะ เข้าใจพูดพูดพูดไม่ไม่ชัดอ่ะ
จริงๆ
แต่วาดรูปเก่ง
ผมมาอยู่ไทยมาอยู่ไทยนานแล้ว ผมรักเมืองไทย
อยู่กี่ปี
ชูชาติไทยทนุบำรุง
ชาติไทย
อืมคุณมีคุณมีใจรักเมืองไทยหรือเปล่า
ผมผมผมมีใจครับ
อันนี้อันนี้จ้องกู อันนั้นกูกูที่จริง
อ่าอันนี้พี่ชื่ออะไร
พี่พี่ชื่อพี่จาง
พี่จ๋า
พี่จ๋า
แล้วพี่คาเลไปไหน
พี่ไม่พี่ไมคาเลนไม่มี มีแต่พี่คันดา คันดาก็เก่า
ท่านจ๋าก็เก่าแล้วเขาไปไหน
หืม
เขาเขาอยู่ไหน
ผมผมเจอแต่จูดีจูดีนั่งอยู่ตรงนู้น
จูนี่นั่งนู้น
อันนี้เด็กจะมาแล้ว ผมถ่ายเลนจนแบตหมด ผมไม่มีแบต
อันนั้นมออะไร
จริงจริงๆกลับเป็นแบบเดิมไม่ได้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อันนี้อันนี้มัน
อ้อมอ้อมทำตามพี่จะบ้าจริงอยู่แล้วเอาไม่ได้อ้อมได้อย่างเงี้ยจะบ้าจริงอยู่แล้วแต่เราบ้าไอ้เราบ้าอยู่แล้ว
อันนี้ได้
อันเนี้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมผมไปสัมผัสจูดีมา
จำจริง
อ่า อันนี้จำจริงจริงๆอันนี้
แล้วใครคือพี่จอง
อันนี้หนึ่งแสนวิวหนึ่งแสนวิว
อันเนี้ยนะ
อันนี้
ถึงแสนวิวเลยเหรอ
อันนี้ผมมีผู้ติดตามหนึ่งร้อยยี่สิบคน อันนี้น้อยกว่า TikTok
โอเค พี่เข้าใจ
จำจริง
ไปฟิล์มกระสอบ
อ๋อเท่าไหร่
หาสิ
โอ้แพงกว่าของประธาน
จริง
ของประธานบอกว่าสามสิบ
ประธานสามร้อยครับ
ประธานประธานไม่
ประธานบอกว่าอยู่แบบพอเพียงครับ
อ่า
เอาไม่แบบเดียวครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
เก็บไว้ได้ไหมเน่าเปื่อยไหม
น่าจะหนาวครับ เก็บไว้
สวัสดี อันนี้อันนี้จูดีหรือเปล่า อันนี้อันนี้เอาจูสี สวัสดีครับโชคดีนะ
สวัสดีครับคนบ้าครับ
จริงจริงผมชอบอู้นายหล่อมาอู้ดูผู้เบาอู้หล่อเทที่จริงที่จริงดีบรรยากาศวันนี้ดี ผมผมชอบอันนี้ใจฟู อืมไม่ต้องไอ้จีด้านนะมีรองพ่อแล้วก็ใส่ปลายใส่สะพาย อืมจริงๆอันนี้ชอบ
อะไร
ใจฟู
อะไร
จุดจุดดี จุดดีหุ่นเพียว จริงๆ อันนี้ อันนี้ลง YouTube
เอล ห้า เอส ไม่
เอล ห้า เอ อันนั้นหน้าอกหกร้อยซีซี
อะไร หัวนมอยู่ข้างบนนะงงปะ
อันนี้อันนั้นอันนั้นตู้มีไม่ได้
ตั้งใจมาก ทำได้ดีเหรอ
โอ้อันนี้ ขอบคุณครับ
จริงคนนี้
ขอบคุณครับ ไม่อยู่แล้ว สาว
ไปทำงานขายของแต่ว่ามาฝึกสอน
สวัสดีครับได้ได้เยอะได้เยอะไหม
ได้เยอะมาก
อ่าดี
ที่
ผมมาผมมาวันนี้ใจฟู แต่แต่ว่าแต่ว่าร้อน
ร้อนร้อนมา
นิดนึง
ประเทศไทยร้อนมา
อ่า คนนี้คนนี้ก็ได้เยอะ ของขวัญผมให้ไปเมื่อเช้า ผมไม่มียกยกสองโอ้อันนี้
อะไรอ่ะ
อันนี้มงคล
น่ารักเลยผมอ่ะ
Congratulations ครับ A little bit
ฮะ
A little bit
ก็พอที่ไง
โอ้อันนี้อันนี้ได้เยอะ
โอ้ยได้เยอะแล้วครับเนี่ย
F เอฟ ซี เยอะ
ได้นี่ได้เยอะแล้วครับเนี่ย
เอฟ ซี เยอะโอ้อันนี้อันนี้ได้เยอะอันนี้ได้ได้หลายบาท
รวยครับรวย รวยครับรวย
คนนี้เหรอ ฮะ
ประหยัด
Thank you คนนี้คนนี้คนนี้ได้เยอะ ดู
แค่นี้แค่นี้ก็ได้
เอฟ ซี เยอะ รีวิวหน่อยครับได้อะไรบ้างครับ
นี่ดอกไม้
อ่า ได้เยอะ
เดี๋ยวตรงไหน
ได้เยอะไหม
ได้เท่ากันหมดเลย
อ่า เป็นเป็นเป็นนั่งลำนั่งลำนางลำ
ผมไม่เอา
อะไรพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่อง
ชื่อนี้นอนน้อย
ฮะ
นอนน้อยนอนน้อย
นอนน้อย โอ้ย ไอ้แม่ ไม่ใช่นะ เฮ้ย ไม่ใช่นะ
ไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กเฮีย จะเอาใช่ไหม
เล่นดูให้
อะไรอ่ะ
ใครเป็นคนหยอดเหรียญ